สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงครั้งนี้นะคะ เรามาอยู่ข้างนอกกันนะทุกคนและในรอบนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยพิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่าโดเรมอนเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่เล็กยันโต ก็ยังชอบดูโดเรมอนอยู่นะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่งานที่แบบว่าหุยทุกคนมันประทับใจมากเลยอะเพราะว่านี่เลยนะคะ เราอยู่ที่งานนี้ 100% Doraemon and Friends Tour in Thailand นั่นเองค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจะได้มาดูนิทรรศการที่เกี่ยวกับโดเรมอนนะทุกคนสานฝันวัยเด็กเรามากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโดเรมอนโนบิตะชิซุกะไจแอนซูเนโอะหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยวันนี้น่าจะได้เห็นกันนะคะทุกคนแล้วคือจะบอกว่าแจงแบบด้วยความที่มันเป็นแฟนโดเรมอนมาตั้งนานแล้วเนาะมันประทับใจมากๆนะคะ เดี๋ยวครั้งนี้จะพามาดูกันว่าในงานนั้นมันจะเป็นยังไงบ้างและเราจะได้เห็นอะไรบ้างนะคะ ทุกคนเออลืมบอกไปเลยรอบนี้นะคะจุ๊บแจงมาอยู่ที่ไอคอนสยามนั่นเองค่ะแต่งานใกล้จะเริ่มแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ Let's go ทุกคนคะแล้วตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะคะ แล้วรอบนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเพื่อนๆด้วย
จะเข้าไปดูโดราเอมอนเขาบอกว่าข้างในจะมี story เป็นของคุณฟูจิโกะ อืมอยากรู้จังเลยว่าข้างในเป็นอะไรแต่ว่าเขาบอกว่ามีทั้งหมดประมาณเป็น10โซนเลยนะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ความลับของโดเรมอนเนี่ยต้องดูคลิปนี้นะคะทุกคนอู้ เฮ้ยบอกใครได้เลยนะ เฮ้ยแต่ว่าจะบอกว่าเราอ่ะไม่ได้แบบว่าถ่ายทุกห้องนะคะ เพราะว่าจะมีบางห้องที่ถ่ายไม่ได้เพราะว่าเขาอยากให้เพื่อนๆได้มาดูของจริง
อืม ใช่ห้องที่ถ่ายไม่ได้จะเป็นห้องที่มีพวกแบบว่าเป็นวิดีโอเป็นฟิล์มที่เป็นความลับเออ
โอ้ยแสดงว่าเราก็จะได้เห็น
นิดนึง จริง
แต่ทุกคนยังไม่ได้เห็นถ้าไม่มาดูด้วยตัวเอง
ถูกต้อง
ทุกคนคะอันนี้ก็เป็นหน้าแบบว่าหนังสือการ์ตูนนะคะ เป็น comic ของทางญี่ปุ่นนะ ซึ่งบางเล่มเนี่ยเราก็จะบอกว่ามีอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ ทุกคนคือเห็นเราคิดถึงสมัยเด็กมากๆเลยอะตอนที่แบบว่าเราไปเช่าการ์ตูนแล้วก็พอเช่าปุ๊บก็คือแบบว่าไปซื้อด้วยนะคะ แล้วก็นี่เราจะให้เห็นตรงนี้ นี่ห้องทำงานของอาจารย์ฟูจิโกะเอฟฟูจิโอะนะคะนี่ คือเขาจำลองโต๊ะออกมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน เราก็จะได้เห็นการทำงานของเขานะคะว่าปกติแล้ว อาจารย์เนี่ยเขาทำงานตรงไหนในรูปแบบไหนแล้วโต๊ะเป็นยังไงนะคะแบบนี้เลย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอ่ะอันนี้ก็คือครั้งแรกเลยนะคะที่ได้เห็น อันนี้สวยมากเลยอ่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นภาพการ์ตูนนะคะที่อยู่ในหนังสือเนาะก็จะเห็นแบบว่า item พิเศษต่างๆ ที่มีในเรื่องของโดราเอมอนนะคะ บางอย่างเนี่ยเราก็แบบว่าคุ้นชินมากๆอย่างตัวนี้ อันนี้คุ้นไหม คุ้นมากนะ อันนี้เราก็โอ้ยคุ้นหลายอย่างเลยทุกคน นี่มีคอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วยเห็นคอปเตอร์ไม้ไผ่ไหม คุณปะล่ะวุ้นแปลภาษาอะไรก็มีนะคะ แล้วก็ ตู้โทรศัพท์แบบติดต่างก็มี สุดยอด ทุกคนอันนี้เราเดินมาเจอของวิเศษอีกอย่างหนึ่งของโดราเอมอนนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นของวิเศษที่เรียกได้ว่าเป็นตอนที่น่ากลัวมากๆของโดราเอมอนก็ได้ จริงๆแล้วไปหาดูก็ได้นะคะนั่นก็คือสิ่งนี้ Passport of Satan อันนี้น่ากลัวมากนะ ถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องแล้วก็เรื่องราวแล้วก็ลองไปหาดูกันนะคะจะแนะนำเลยตอนนี้หลอนจริง โมเดลตัวใหญ่นะคะ ที่มาจากเล่มที่ 32 แล้วมันเป็นอะไรที่มันน่ารักมากทุกคนดูดิ อันนี้คือโดราเอมอนตอนมีหนวดนะคะ นี่น่ารักปะ แล้วเขามีการแสดงให้ดูด้วยนะคะ ว่ารูปนี้ที่เอามาเป็นโมเดลเนี่ยจะเป็นรูปนี้ ดู จะเป็นแบบเห็นแอบเห็นโนบิตะตอนโตด้วยที่แบบว่าไปติดเกาะ อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เป็นไงน่ารักไหมแจงจำได้ว่าแจงก็เคยอ่านตอนนี้ แต่ก็ลืมไปแล้ว แต่ว่าพอเห็นแล้วมันก็รู้สึกคิดถึงไง เราก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าใครแบบว่าตัวตึงเรื่องการร้องเพลง นี่เลย ตึงจัด <laughs> เราดูหน้าเพื่อนดิ พอจัด เพื่อนบอก โอ้พอไม่ไหว อยากฟังอีก ไป World Tour ได้ไหม ทุกคนคะ อันนี้ก็คือเป็นโดเรมอนที่เขาเอาแบบว่าแต่ละตัวมานะ อันนี้จะเล่าแบบ story คร่าวๆให้ฟังนะคะ เพราะว่าเรื่องที่อยู่กับเล่มนี้มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งนะคะ ที่ทำการบ้านไม่ทัน พอทำการบ้านไม่ทันเสร็จปุ๊บโดเรมอนก็เลยไปดึงตัวของตัวเองมาให้ช่วยทำการบ้านนะคะ แล้วพอช่วยทำการบ้านปุ๊บก็คือตีกัน พอตีกันเสร็จก็คือแบบว่ามีตัวที่แบบว่าต้องทำบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็โวยวายไงก็เลยกลายเป็นภาพนี้ขึ้นมานะคะน่ารักมากเลย ตัวนี้คือหน้าตาดูโกรธจัดทำการบ้านเยอะเกินไม่ไหวแล้วโว้ยนี่ แล้วก็จะมีตัวที่แบบว่าอ่ะเริ่มมึนเห็นไหมเริ่มมึน ดูความวุ่นวาย <laughs> น่ารักอ่ะโดเรมอนตัวนี้สวยมากใจชอบอ่ะเขาทำมาเป็นแบบหินเลยนะทุกคนคือ texture อ่ะเราไม่สามารถจับได้นะคะ แต่ว่า texture ที่เรามองเห็นกันอยู่ตอนเนี้ยด้วยตาเนื้อของเราเองอ่ะตัวนี้มันเป็นหินเลยอ่ะสวยมากทำออกมาดีมากนะคะ อยากเอาไปตั้งไว้บ้านเลยอ่ะ ประเด็นก็คือน่าจะต้องซื้อบ้านใหม่เพราะพื้นที่ไม่พอ อันนี้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นกระจกโกหกนะคะ เห็นป่ะเวลาโดเรมอนเขาส่องอ่ะตัวเขาจะแบบน่ารักไงกลมๆน่ารักแต่พอส่องปุ๊บอู้ห้อง ผมสวัสดีครับผมชื่อโดเรมอนครับหล่อเลย แต่ว่าอันนี้จะบอกว่าเป็นรูปที่อาจารย์วาดออกมาจริงๆนะคะ อันนี้ก็คือไม่ใช่งานที่เขาปริ้นออกมาอันนี้จะเป็นงานจริง มีเขียนข้างบนด้วย อันนี้ก็กระจกโกหกนะคะโนบิตะในเวอร์ชันหล่ออ่ะ สวัสดีครับผมโนบิตะครับผมเป็นไง <laughs> แต่โนบิตะเขาก็แบบว่าส่องกระจกทั้งวันนะคะโดเรมอนก็เลยเก็บตอนนี้แจงคุ้นมากๆนะคะเพราะว่าเคยอ่านแล้ว อันนี้คือยาปั้นเสียงเป็นตัว เวลาพูดอะไรออกมา มันจะเป็นคำพูดออกมาเลยนะคะ เป็นตัวอักษรออกมา แล้วก็ใช้ตัวอักษรนั้นแบบว่าขี่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้อะไรอย่างเงี้ย เจ๋งมากเลยนะอันเนี้ยแล้วยิ่งตะโกนก็คือจะยิ่งตัวใหญ่นะคะ อันนี้โคตรสุด ตอนนี้แจงก็ชอบเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเก่ามากแล้วแหละ แจงไม่แน่ใจว่าจะจำถูกหรือเปล่านะ แต่ประเด็นก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นเมืองในฝันโนบิตะแลนด์นะคะ ซึ่งเขาจะเอาเป็นพวกโมเดลจำลองอะไรเงี้ยบ้านอะไรต่างๆมาแล้วก็เอามาประกอบแบบให้เป็นเมืองในฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็เอาอุโมงค์ที่ทำให้ตัวเล็กเนี่ยให้ตัวของพวกเขาเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในเมืองในฝันของเขานั่นเองนะคะ ตอนนี้สนุกมากทุกคนจริง ใครอยากมีบ้านส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่ต้องมีคนมายุ่งไหมคะ ถ้าคุณอยากแล้วก็เราแนะนำนี่เลยนะคะนวัตกรรมใหม่ อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์ต้นไม้ เราสามารถแยกย่อยออกเป็นได้หลายห้องเลยนะคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะอยากซ้อมดนตรี หรือว่าเล่นเปียโน เล่นไวโอลิน อ่านการ์ตูน หรือทำอะไรก็ตามแต่ นี่ค่ะห้องส่วนตัวนะคะอพาร์ตเมนต์ต้นไม้ค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็ชอบ ทุกคน อันนี้ตอนเด็กแจงเคยฝันและภาวนาว่าอยากให้มันมีจริงๆ โดยเฉพาะตอนช่วงสอบ เพราะว่านี้ก็คือขนมปังช่วยจำ เวลาเราทำการบ้านใช่ไหม ทำปุ๊บเอาขนมปังไปแปะแล้วกินเข้าไปเนี่ยเราจะจำได้เลยอ่ะแล้วถ้าสมมติเขาทำการบ้านผิดอ่ะ ก็คือจำผิดไง <laughs>
เทคใหม่ไหม
ตอนเนี้ยเป็นตอนที่ซึ้งมากๆนะคะร้องไห้เลยอะมิซึเกะเนี่ย โดยเฉพาะตอนที่แบบว่าเขาจะต้องแบบ จากกัน แต่ไม่ได้จากแบบจากแย่นะ ก็คือจากดี
ลำวงหรือเปล่า
ดูตอนที่เขาฟักไข่ออกมาเห็นปะ เนี่ย ตอนแรกตัวนิดเดียวเอง แล้วพอเลี้ยงมาก็คือตัวใหญ่ขนาดนี้แหละ น่ารักมากเลยอะ คิดถึงมิซึเกะอุ้ยทุกคน อันนี้คือรูปที่อาจารย์เขาวาดออกมาแล้วก็ลงสีไว้ด้วยนะคะ นี่อันนี้คือรูปจริงนะ ภาพประกอบปกนะคะ ตอนบุกดินแดนมหัศจรรย์โหลายเส้นเขาคมเนาะ
อุ้ย อันนี้คืออะไรไหมเขาจำได้อันนี้คือหมาของโนบิตะ
ใช่
ที่ไปช่วยอยู่ใต้สะพานลอย
แต่ลายเส้นเขาคมมากนะทุกคน เพิ่งเคยเห็นของจริง โดเรมอน The Movie นะคะ ตอนสงครามอวกาศ ทุกคนจะต้องคุ้นชินกับน้องหมาตัวนี้แน่นอน โดราเอมอน The Movie ตอนฝ่าแดนเขาวงกตค่ะ จำกระต่ายตัวนี้ได้ไหม น่ารักชะมัดเลยอ่ะ ตัวจริงอ้วนกลมมากเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นโดราเอมอน The Movie เหมือนกันนะคะ สามอัศวินในจินตนาการ น่ารักเนาะ อันนี้โดราเอมอนก็เขาใส่ชุดแบบว่าจัดเต็มหน่อยนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วโดราเอมอนมีหู หลายคนเนี่ยน่าจะรู้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดราเอมอนเป็นแมวนะคะ ไม่ได้เป็นตัวทานุกิ แต่ว่าตอนที่โดราเอมอนมีหูเนี่ยเขาโดนหนูกัด หูเขาก็เลยหายไปเลยนะคะ และนี่ก็คือตอนที่โดราเอมอนมีหูนั่นเองค่ะ น่ารักเนาะ พอมีหูแล้วสมกับเป็นแมวไหมแต่จริงๆแล้วเขาเป็นแมวอยู่แล้วนะ น่ารักมาก คือจะบอกว่าก่อนที่เราจะไปนะคะ มันมีอีกหลายห้องเลยที่อยากให้เพื่อนๆมาดูกันนะทุกคน แล้วก็จริงๆพอมาเห็นโดราเอมอนตัวจริงๆอ่ะอยากกอดไง แต่เขาไม่ให้เราจับ เราก็จะกอดบลูทูธนะคะ เหมือนได้กอดโดราเอมอนตัวจริง แต่แค่นี้ก็ดีใจแล้วป้าเดี๋ยวมันมีข้างนอกอีกนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน อะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นทางออกแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเอาตัวโมเดลของโดเรมอนมาให้เราดูนะคะ ที่เขาถืออยู่เนี่ยก็คือ 100% ก็คืองานนี้นั่นเองนะคะ น่ารักมากๆเลย ชอบอ่ะทุกคน แล้วคือในห้องนี้เนี่ยแจนจะบอกว่าความพิเศษอ่ะไม่ใช่แค่มีเฉพาะโมเดลอย่างเดียวนะคะ ตรงกำแพงห้องต่างๆเนี่ยเขาจะมีของวิเศษของโดราเอมอนทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นขนมปังก็มีธนูอะไรโอ้โหเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ จะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับห้องนี้โอ้เขาทำดีจังเลยอ่ะข้างนอกมีอีกนะคะ จะมีพวกคาเฟ่อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูกัน ทางออกเนี่ยเขาก็จะมีเป็นโซนคาเฟ่ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วมันน่ารักมากนี่ ไอติมน่ารักไหม ดูดิไอติมโดราเอมอนนะคะเขามีตกแต่งด้วยนี่จะให้ดูเมนู นี่คือเมนูทั้งหมดของเขานะคะ ก็จะมีเป็นบลูฮาวายโซดานะคะ มีโกโก้สตรอเบอรี่โซดาแล้วก็มีลิ้นจี่ด้วย อันนี้น่ารักมากทุกคนเป็นไอติมนะคะ เราเลือกได้ว่าจะเอา1สกู๊ปหรือว่า2สกู๊ปพร้อมกับตกแต่งด้วย แต่ที่เด็ดกว่านั้นก็คือนี่ อันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนนะคะ แต่ว่าเป็นเค้กค่ะ เค้กเป็นเค้กสตรอเบอรี่เค้กนะคะ แล้วดูลายดิเป็นลายหนังสือการ์ตูนเลยอะมีให้เลือกทั้งหมด4แบบนะทุกคนน่ารักมาก แต่ว่าต้องสั่งนะคะ ต้องสั่งซื้อ และนี่ก็คือไอติมของเรา ไอติมโดเรมอนนะคะ
ทำจากเนื้อโดเรมอน
ใช่หรอ หุยมันเป็นนมฮอกไกโดอ่ะทุกคนหอมมาก
เนื้อโดเรมอนปั่น
อันนี้กินได้ไหม กระดาษนี่ อันนี้กินไม่ได้นะคะ ขอลองชิมก่อน หอมนมมากเธอ ถ้ามาคาเฟ่นี้ ห้ามพลาดไอติมเด็ดขาด อร่อยมาก เนื้อจมูกอะ โคนเนี่ยเขาจะมีให้เลือก2รสก็คือช็อกโกแลตกับวานิลานะ แต่ช็อกโกแลตก็อร่อยวานิลาก็เลิศ
น้ำครับ
อันนี้โคนวานิลา
ใช่
ซึ่งแจงสั่งวานิลาแต่แจงกินผิดอุ้ย
ไม่ติดกัน
ลายไม่เหมือนกัน
ใช่ร้านนี้มันมีให้เลือกจะมีให้เลือกประมาณสี่ห้าแบบ
นี่
ขอ wristband หน่อยครับ
แจงเอานี้มาค่ะ เป็นบลูฮาวายโซดานะคะทุกคนก็จะเป็นน้ำสีฟ้า ซึ่งจะเป็นสีของโดเรมอนเลยนะคะ โป๊ะ ขออนุญาตคนมันใส่หลอดยังไงอะ
<laughs>
พี่ซอฟทำขาด
โอ้ยพี่ถือกล้องอยู่ไม่รับ
จริงๆหลอดมันต้องอยู่ตรงเนี้ยหลอดมันต้องอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันขาดไปแล้วอะ อุตส่าห์ได้ลายน่ารักแต่มีหลายลายเหมือนกันนะคะเนี้ยเดี๋ยวเราขอลองชิมน้ำก่อนละกัน
เป็นไงเป็นไง
ซ่ามาก พอเดินงานข้างในอ่ะเดินนานนะไม่ได้กินน้ำเลยพอออกมาปุ๊บได้กินน้ำรู้สึกว่าสดชื่นมาก อันนี้ห้ามพลาดนะคะ ต้องมาซื้อนะทุกคนแล้วราคาก็ไม่ได้แรงด้วยนะคะ ได้ character น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วยโดเรมอนเต็มเลย มันก็จะมีโดเรมอนจากหลาย ๆ ตอนมานะคะ ทุกคนเราออกมาในโซนข้างนอกนะคะ เพราะว่าที่สยามเนี่ยเขามีการเอาตัวของน้องโดเรมอนนะคะ แล้วก็เหล่าเพื่อน ๆ ทั้งหลายเนี่ยออกมาตั้งโชว์กันด้วยเป็นโมเดลที่แบบว่าใหญ่มาก ทุกคนดูดิเขาจะมีแบบว่าโดเรมอนนะคะ โดเรมอนที่เป็นตอนๆหลาย ๆ ตอน แล้วก็มีทั้งแบบว่าใส่ชุดที่เราทั้งเคยเห็นแล้วก็บางชุดเอาพูดตรงๆว่าอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะทุกคน เออเป็นไง แล้วชุดเยอะมาก character แต่ละตัวเนี่ยจะแตกต่างกันเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน นี่มีโดเรมี่ด้วย ของพิเศษของโดราเอมอนนะคะ ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเห็น ซึ่งก่อนหน้าที่เราจะเข้านิทรรศการใช่ไหมของโดราเอมอนข้างบนที่เราเข้าไปเนี่ยเขาจะมีเป็นการ์ตูนให้ดูด้วยนะคะ แล้วกระดิ่งเนี้ยมันจะใช้ในการเรียกใครก็ตามแต่มาที่ที่เราอยู่ได้นะคะ ซึ่งเวลาเราพูดชื่อสมมติว่าพูดว่าพี่รันพี่รันก็จะแบบว้าปึ๊บมาอยู่ตรงนี้เลย ประมาณนี้ก็เป็นของวิเศษอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจมากๆเลย โนบิตะหล่อมากใส่ชุดนี้แล้วหล่อสุดๆนะคะ แล้วไม่ได้มีแค่โนบิตะอย่างเดียวนะคะ มีนี่ชิซุกะนะคะ มีใจแอนแล้วก็มีซูเนโอะแล้วก็เหล่าเพื่อนๆด้วยมีไซโกะอีกต่างหากดูดิทุกคน ไซอิ๋วแจนจะบอกว่าโดราเอมอนตอนไซอิ๋วเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตอนที่มันน่ากลัว
ใช่ครับน่ากลัวมาก
หลายคนบอกว่า ตอนเนี้ยน่ากลัวมากแต่ว่าแจงชอบดูนะ เพราะว่ามันเป็นแบบธีมเกี่ยวกับปีศาจอะไรเงี้ย
ใช่ มันน่ากลัวเฉพาะตอนที่ครอบครัวของโนบิตะเขาเปลี่ยนไป
โอ้ ใช่เหมือนพ่อแบบว่ากินอะไรที่มันแปลกไปอยู่ดีๆก็มีเขี้ยวงอกออกมาอะไรเงี้ย
กิน กินกิน กินต้มตัวเงินตัวทอง
เออตอนแรกนึกว่าตุ๊กแกนะตัวนั้นอะ
<laughs> ตัวใหญ่กว่านะ
เออนั่นแหละเพราะฉะนั้นไปดูกันนะคะ ตอนนี้สนุกมากๆจริงๆแจงยกให้เป็นแบบอันดับต้นๆของโดราเอมอน The Movie เลยนะคะ สนุกมาก
นี่มีตอนหนึ่งตอนหุ่นยนต์จำได้ไหมสำหรับหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นช่วงสงครามหุ่นเหล็ก ชื่อว่าซานตาคลอสเพราะว่าโนบิตะได้ขาหุ่นยนต์มาช่วงวันคริสต์มาส
เอ้ย
เลยชื่อว่าซานตาคลอสครับแต่จริงไม่ใช่ชื่อซานตาคลอสชื่ออะไรจำไม่ได้
เอา
จำชื่อซานตาคลอสอย่างเดียว
อันนี้น่าจะรุ่นแรกเลย
ก่อนที่จะโดนหนูกัดหู
พอโดนกัดหูปุ๊บก็คือตัวเปลี่ยนเป็นสีฟ้า
เพราะว่ามันร้องไห้จนแบบว่าน้ำตามันกัดก่อนจนกลายเป็นสีฟ้า
เอ้ยโหยทุกคนมันมีเยอะมากๆอ่ะ คือเป็นโดเรมอน character ที่แบบ มันละลานตาไปหมดเลยอะแล้วมันเป็นตอนที่แบบว่าเฮ้ยเราคุ้นชินอะ
แล้วนั่นโดเรมอนอะไรครับนั่นโดเรมอนโนบิตะ
ไปดูไปดูไปดู อันนี้เป็นโดราบิตะ
โดราบิตะ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นโนบิตะกับโดราเอมอนรวมร่างด้วยอุลตร้ามิกเซอร์อ๋อ
อ๋อ ใครไม่เคยเห็นโดเรมอนมีหูด้านบนแต่มีหูด้านข้างแทนนะ
เออ น่ารักนะเนี่ย แต่เขาดึง character ออกมาได้ดีนะคะ ดึง character ทั้งของโดราเอมอนแล้วก็ character ของโนบิตะออกมาด้วย น่ารักมากอุ้ยอันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ โดราเอมอนทำความสะอาดห้อง เคยเห็นเปล่า น่ารักมาก สวัสดีค่ะ <laughs> ดีค่ะ ทุกคนคะอันนี้นะคะเป็นโดราเอมอนกลายเป็นมันเทศ มันเทศโดราเอมอนค่ะ เคยเห็นเปล่าแต่น่ารักนะ เพราะว่าข้างบนเขามีพวงกุญแจขายด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนี่ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ werewolf ครีม
ครีมมนุษย์หมาป่า
น่าจะเป็น ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นโดเรมอนตัวที่ชื่อว่าโดรานิคอฟ
อ่ะ
ซึ่งโดเรมอนที่จะมี7ตัวที่มีโดราวันโดราที่มันมีหลายหลายหลายสัญชาติอ่ะ
อ่ะ
โนตัวนั้นแต่ไม่ใช่อันนี้มันกินครีมแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่า
แต่มันน่ารักนะ
น่ารัก
นี่แล้วมีโดราเอมอนหน้าหล่อใครไม่เคยเห็นมาดูนะคะ อันนี้ก็คือโดราเอมอนหน้าหล่อเขาบอกว่าทำหน้าจริงจังอยู่นะคะ แบบนี้ อันนี้เป็นโดราเอมอนกระพวนเรียกเพื่อนนี่อันนี้กระพวนเรียกเพื่อนนี่ เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้นี่มาด้วยถุงโดเรมอนน่ารักสุดๆเลย ครั้งนี้เนี่ยจันจะบอกว่ามันเป็นความประทับใจจริงๆนะคะ ถ้าใครอยากมาที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมมาได้นะ 100% โดเรมอน and Friends นะคะ Tour in Thailand นะคะ ที่ไอคอนสยามขึ้นมาได้เลยนะคะ ทุกคนรับรองได้ว่าเพื่อนๆที่ชอบโดเรมอนหรือว่ามีความฝันวัยเด็ก แบบเคยดูโดเรมอนมาก่อนเนี่ย พอมาที่งานนี้มันจะทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะคะ แล้วเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังแน่นอนและอีกหนึ่งโดเรมอนที่เพิ่งมาถึง เราดูจนเสร็จแล้ว แต่เขาเพิ่งมาก็คือโดราเอกิ
โดเรมอนมาโดเรมอนโดเรมอนไง
อะไรเนี่ยผูกอะไรเนี่ย ทำไมคุณเพิ่งมาถึงครับ
ไปหาหมอมาครับไปหาหมอมาครับ
เสียดายไหมไม่ได้ดู
เสียดายมากอยากเข้าไปดูเหมือนกัน
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อตั๋วไปดูใหม่
มีแล้วแต่ยังไม่เข้า
เอ้ยเดี๋ยวได้ดูกันนะคะ
<laughs> มี เอ้ย
โอเคค่ะทุกคนสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้เป็นความประทับใจมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับจุ๊บแจงด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดกันนะคะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย